สัปดาห์นี้เราจะมาเจาะลึกแหล่งข้อมูลที่ได้มานะคะ เป็นบทแรกของเรื่องหัวหน้าใหญ่ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเปิดฉากมาได้แบบดราม่ามาก ตึงเครียดสุดๆ คือเปิดมาด้วยเสียงโวยวายของผู้คนในชนเผ่าเลยค่ะ แย่แล้วผู้อาวุโสกระอักเลือดอีกแล้ว แล้วตามมาด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้หายไป คือโยนวิกฤตสองอย่างใหญ่ ๆ ใส่คนอ่านตั้งแต่หน้าแรกเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาแกะรอยกันค่ะว่า แค่ในบทแรกบทเดียวเนี่ย ผู้เขียนซ่อนปมอะไรไว้บ้าง และมันกำลังบอกใบ้อะไรกับเรา
ใช่ครับ คือการเปิดเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ใช่แค่สร้างความตื่นเต้นนะ แต่มันคือการตั้งคำถามสำคัญทันทีเลย ว่าอะไรคือสิ่งที่ชนเผ่านี้ให้คุณค่าสูงสุด แล้วอะไรคือสิ่งที่พวกเขากลัวที่สุด ซึ่งคำตอบมันก็ชัดมากเลย คือผู้นำกับเพลิงศักดิ์สิทธิ์ พอสองอย่างนี้พังทลายลงพร้อมกัน มันก็เหมือนกับเสาหลักของบ้านหักลงพร้อมกันสองต้นเลยครับ สถานการณ์มันเข้าขั้นวิกฤตสุดๆ แล้วจริง ๆ
แล้วท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนั่นเอง ตัวละครหลักของเราก็ลืมตาตื่นขึ้นมาค่ะ ตื่นมาในถ้ำมืดๆแห่งหนึ่ง สภาพคือเจ็บไปทั้งตัวจำอะไรไม่ได้เลยว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คือถ้าเป็นเราเราตื่นมาเจอแบบนี้คงสติแตกไปแล้วนะคะ แต่มันมีจุดที่น่าสนใจมาก คือความคิดแรกของเขาไม่ใช่การตื่นตระหนก แต่เป็นการพยายามหาเหตุผลว่าทำไมทิเบตถึงมีชนเผ่าดั้งเดิมอยู่ที่นี่ ตรงนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้บ้างคะ
มันบอกเราว่าตัวตนพื้นฐานของเขา คือนักวิชาการครับ คนทั่วไปเมื่อเจอเรื่องเหนือธรรมชาติจะตกใจกลัว แต่คนแบบนี้จะพยายามจัดระเบียบความโกลาหลนั้น ให้อยู่ในกรอบความรู้ที่ตัวเองมี เขายังยึดติดกับความทรงจำล่าสุดว่าตัวเองกำลังสำรวจโบราณสถานที่ทิเบตอยู่ ดังนั้นสมองของเขาเลยพยายามหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุดในตอนนั้น ซึ่งก็คือ นี่อาจจะเป็นชนเผ่าที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ มันแสดงให้เห็นถึงจุดแข็งคือการมีหลักการและเหตุผล แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงได้ เพราะเขากำลังพยายามใช้ตรรกะของโลกปัจจุบัน ไปอธิบายโลกยุคดึกดำบรรพ์ที่ตรรกะอาจจะใช้ไม่ได้ผลเลย
อ๋อ เหมือนพยายามเอากฎฟิสิกส์ไปอธิบายเวทมนต์อะไรแบบนั้นเลยนะคะ แล้วยังไม่ทันจะได้คิดอะไรมากเลยค่ะ ชายสองคนในชุดหนังสัตว์ก็พรวดพราดเข้ามาลากตัวเขาออกไปข้างนอก พอออกมาเจอโลกภายนอกเท่านั้นแหละ ภาพที่เห็นคือฝูงชนในชุดหนังสัตว์ หน้าตามอมแมมผมผ้ายาวรุงรังกำลังวิ่งวุ่นกันอย่างแตกตื่น ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำความแปลกแยกของเขาเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ครับ ความรู้สึกแปลกแยกตรงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการแต่งกายภายนอก แต่มันคือการประทะกันของโลกทัศน์เลยทีเดียว และความโกลาหลที่เราเห็น มันไม่ใช่ชีวิตประจำวันของพวกเขา แต่มันคือภาพสะท้อนของวิกฤตที่ผมพูดถึงตอนต้น คือการที่เสาหลักของเผ่าพังทลายลง ตัวมู่เฟิงที่ถูกลากออกมา เขากำลังถูกดึงเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกใหญ่นี้โดยไม่รู้ตัวครับ
แล้วเขาก็ถูกลากเข้าไปในกระท่อมมุงจากหลังหนึ่ง ซึ่งข้างในนั้นเต็มไปด้วยผู้คน แต่ทุกคนกำลังยืนล้อมชายชราที่บาดเจ็บสาหัส นอนหายใจรวยรินอยู่ พอเข้าไปในกระท่อมก็เหมือนกับว่าเรื่องราวโยนระเบิดลูกที่สองใส่ตัวเอกเลยนะคะ หลังจากที่เพิ่งเจอว่าตัวเองหลงยุคมา
ถูกต้องครับ เพราะวินาทีที่เขาเห็นชายชราคนนั้นเนี่ยเอง ความทรงจำของร่างที่เขามาอาศัยอยู่ ก็ทะลักเข้ามาในหัวทั้งหมด เขารู้ทันทีว่าชายชราคนนี้คือผู้อาวุโส เป็นหัวหน้าเผ่า แล้วก็เป็นคนที่เก็บเขามาเลี้ยงด้วย ภาพต่างๆ ของชนเผ่าที่ชื่อต้าเจียง ก็ฉายซ้ำในหัวเขาเหมือนดูหนังเลยครับ
อือฮึ กลไกการได้ความทรงจำของร่างเดิมมานี่มันก็เป็นอะไรที่เจอบ่อยในนิยายแนวนี้ แต่ดิฉันว่าสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้คือ มันดูเหมือนจะมาไม่ครบหรือเปล่าคะ มันเหมือนเป็นตัวช่วยที่มาพร้อมกับบั๊กอะไรบางอย่าง
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่การที่เขาได้รับความทรงจำ แต่คือความไม่สมบูรณ์ของความทรงจำนั้น มันเหมือนเป็น Google Maps ที่โหลดมาแค่ 70%
อ๋อค่ะค่ะ
รายละเอียดสำคัญสำคัญในการใช้ชีวิตหรือการเอาตัวรอดจริง ๆ ซึ่งผู้เขียนใช้กลไกนี้สร้างความตึงเครียดได้อย่างชาญฉลาดมาก เพราะเราในฐานะคนอ่านก็จะลุ้นอยู่ตลอดเวลาว่า ข้อมูลที่เขามีมันจริงแค่ไหน หรือมีอะไรที่เขาไม่รู้อีกบ้าง มันไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อกับโลกใหม่นะ แต่มันเป็นการสร้างความไม่ไว้วางใจในข้อมูลที่ตัวเองมีด้วยซ้ำ
ในขณะที่มู่เฟิงกำลังสับสนกับความทรงจำที่ตีกันในหัว ผู้อาวุโสที่ใกล้จะหมดลมก็เรียกชื่อเขา แล้วก็สั่งเสียต่อหน้าทุกคนเลย โดยเฉพาะต่อหน้าชายร่างใหญ่อย่างกับหอคอยเหล็กที่ชื่อหลีหู ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นขุนพลเบอร์หนึ่งของเผ่าเลยค่ะ คำสั่งแรกคือ หลังจากข้าตาย มู่เฟิงจะเป็นหัวหน้าเผ่าคนต่อไป เอาตรงๆนะคะ ดิฉันว่าฉากนี้มันแปลกๆนะทำไมผู้อาวุโสถึงเลือกเด็กที่ดูเหมือนคนนอกอย่างมู่เฟิง แทนที่จะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างหลีหู มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยสำหรับสถานการณ์ที่เผ่ากำลังต้องการผู้นำที่เข้มแข็งที่สุด
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจและสมเหตุสมผลมากครับ ถ้าเรามองในแง่ของเอาตัวรอดแบบซึ่งซึ่งหน้าเนี่ย การเลือกหลีหูดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า แต่ถ้ามองในแง่จิตวิทยาการปกครองในภาวะวิกฤต บางทีผู้อาวุโสอาจจะไม่ได้เลือกคนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่อาจจะกำลังเลือกคนที่เปลี่ยนแปลงได้มากที่สุดก็ได้ครับ หลี่หูอาจจะเก่งกาจในการรบ การล่าสัตว์ แต่เขาก็เป็นสัญลักษณ์ของโลกเก่า วิถีเก่าๆ ที่กำลังจะล่มสลายไปพร้อมกับเพลิงศักดิ์สิทธิ์
อืม
การเลือกมู่เฟิงอาจจะเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายของผู้อาวุโส ว่าคนนอกที่มีความคิดไม่เหมือนใครคนนี้ อาจจะนำพาวิธีคิดแบบใหม่ๆ มาช่วยให้เผ่ารอดจากวิกฤต ที่วิธีคิดแบบเดิมๆ แก้ไขไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
เป็นการเดิมพันที่สูงมากเลยนะคะ เพราะมันสร้างปมความขัดแย้งในอนาคตกับหลี่หูได้เลย แต่ที่น่าแปลกใจคือหลี่หูกลับยอมรับคำสั่งนั้นแต่โดยดี แล้วผู้อาวุโสก็มีคำสั่งที่สองตามมา ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย เขาบอกว่า เพิงศักดิ์สิทธิ์ได้หายไปแล้ว ถ้าอยากมีชีวิตรอด ต้องอพยพไปทางทิศตะวันออก นี่คือการชี้ชะตาของคนทั้งเผ่าเลยนะคะ
ครับ ประเด็นเรื่องเพิงศักดิ์สิทธิ์นี้ต้องขยายความกันหน่อย ในทางมนุษยวิทยาเราเรียกสิ่งของแบบนี้ว่าวัตถุศูนย์กลางครับ มันไม่ใช่แค่กองไฟธรรมดาที่ให้ความร้อนหรือใช้ทำอาหาร
อ๋อค่ะ
แต่มันคือแกนกลางของอัตลักษณ์เผ่าพันธุ์ เป็นสัญลักษณ์ของความรู้ เทคโนโลยี และจิตวิญญาณของพวกเขา การสูญเสียมันไปก็เหมือนกับการลบฮาร์ดไดรฟ์ของวัฒนธรรมทั้งหมดทิ้งไปในพริบตา
โห
สิ่งที่ผู้อาวุโสสั่งให้อพยพ จึงไม่ใช่แค่การหนีจากอันตราย แต่คือการบังคับให้คนทั้งเผ่าต้องสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด โดยไม่มีพิมพ์เขียวเดิมเหลืออยู่เลย ซึ่งเป็นภารกิจที่หนักหนาสาหัสมากครับ
พออธิบายแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมทุกคนถึงได้สิ้นหวังกันขนาดนั้น แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังช็อกกับอนาคตของเผ่า ตัวมู่เฟิงเองก็กำลังช็อกกับอดีตของตัวเองอยู่ เพราะในที่สุดเขาก็ปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ เขาจำได้แล้วว่าตัวตนจริง ๆ ของเขาคือนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ ที่พลัดตกถ้ำตอนไปสำรวจโบราณสถาน สรุปง่ายๆ ในหัวของเขาตอนนั้นคือ ชัดเลยข้าข้ามมิติมา
ซึ่งนี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องเลยครับ นักประวัติศาสตร์ที่ใช้เวลาทั้งชีวิตศึกษาอดีตผ่านตัวหนังสือ และวัตถุโบราณ ตอนนี้กลับต้องมาใช้ชีวิตจริง ๆ ในยุคอดีตที่เขาเคยศึกษา มันเป็นสถานการณ์ที่ทั้งน่าขบขันและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน คำถามสำคัญที่ตามมาทั้งทีเลยก็คือ ความรู้ทางประวัติศาสตร์ที่เขามีจากโลกอนาคต มันจะช่วยอะไรเขาได้จริงเหรอ ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยความเชื่อ การเอาชีวิตรอดแบบวันต่อวันและกฎของป่า
นั่นสิคะ ความรู้เรื่องราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์ถัง คงช่วยให้เขาล่าสัตว์เก่งขึ้นไม่ได้แน่ ๆ แล้วอารมณ์ของมู่เฟิงในตอนนั้นก็คือเศร้าสุดๆนะคะ เพราะถึงจะเพิ่งได้ความทรงจำมา แต่เขาก็รู้สึกผูกพันกับผู้อาวุโสเหมือนเป็นพ่อจริง ๆ เขาร้องไห้แล้วบอกว่า ท่านต้องไม่ตาย แต่ผู้อาวุโสกลับเช็ดน้ำตาให้ และพูดประโยคที่เหมือนเป็นการส่งมอบตำแหน่งอย่างแท้จริงว่า เด็กโง่ ต่อไปเจ้าจะเป็นหัวหน้าเผ่าแล้ว ห้ามร้องไห้อีก
เป็นคำพูดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ มันคือการขีดเส้นเลยว่า จากวินาทีนี้ไป ความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งที่ผู้นำจะแสดงออกมาให้ใครเห็นได้อีกต่อไปแล้ว และมันคือการเปลี่ยนผ่านจากเด็กหนุ่มในอุปการะไปสู่ผู้ปกครองของคนทั้งเผ่าอย่างสมบูรณ์
แล้วก็มาถึงฉากที่สำคัญที่สุดในบทนี้ค่ะ ผู้อาวุโสเอามือไปจับที่หัวของมู่เฟิงและพูดว่าข้าทำดีที่สุดเพื่อเผ่านี้แล้ว ต่อไปทุกคนต้องพึ่งพาเจ้า ในวินาทีนั้นเอง เรื่องเล่าว่ามู่เฟิงรู้สึกเหมือนมีข้อมูลลึกลับสายหนึ่ง พุ่งเข้ามาในสมองก่อนที่ผู้อาวุโสจะสิ้นใจไป ซึ่งนี่เป็นอีกปมที่เรื่องทิ้งไว้อย่างน่าสนใจมาก
ข้อมูลลึกลับนี่คือปริศนาชิ้นใหม่ที่น่าจะกลายเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องเลยครับ มันคืออะไรกันแน่ เป็นความรู้ในการเอาตัวรอดที่สั่งสมมาเหรอ หรือเป็นแผนที่สำหรับการอพยพ หรืออาจจะเป็นพลังพิเศษบางอย่างที่ผู้นำเผ่าส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น สิ่งนี้อาจจะเป็นไพ่ตายใบเดียวที่มู่เฟิงมีในการรับมือกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกนี้เลยก็ได้
หลังจากผู้อาวุโสสิ้นใจก็เกิดความตึงเครียดขึ้นทันทีเลยค่ะ มีคนหันไปหาหลี่หูแล้วเรียกว่าหัวหน้า เหมือนเป็นการลองเชิงแล้วก็ท้าทายคำสั่งเสีย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่หลี่หูปฏิเสธอย่างหนักแน่นค่ะ เขาบอกว่านี่คือการตัดสินใจของผู้อาวุโส เราจะทำลายประเพณีไม่ได้ แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือคุกเข่าลงต่อหน้ามู่เฟิง แล้วเรียกเขาเป็นคนแรกว่าท่านหัวหน้าเผ่า
การกระทำของหลี่หูตรงนี้ฉลาดและมีความหมายลึกซึ้งมากครับ แม้ว่าลึกๆแล้วเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับการแต่งตั้งนี้ แต่เขารู้ดีว่าสิ่งที่เผ่าต้องการมากที่สุดในตอนนี้ ไม่ใช่ความแข็งแกร่ง แต่คือความเป็นปึกแผ่น
อืม
การยอมรับของเขาซึ่งเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่า มันคือการสร้างความชอบธรรมให้กับมู่เฟิงในทันที และเป็นการดับไฟความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น ป้องกันไม่ให้เผ่าต้องแตกแยกในช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดนี้ การตัดสินใจของเขาแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่น่ายกย่องมาก เขายอมลดทิฐิของตัวเองเพื่อส่วนรวมครับ
พอลี่หูคุกเข่า ทุกคนที่เหลือก็คุกเข่าตาม แล้วขานรับพร้อมกันว่า ท่านหัวหน้าเผ่า มันคือวินาทีที่มู่เฟิงนักวิชาการประวัติศาสตร์จากศตวรรษที่ 21 ได้กลายเป็นหัวหน้าเผ่าดึกดำบรรพ์อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งๆที่ในใจของเขายังคงสับสนและตกตะลึงกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่เลย
ถ้าจะสรุปสถานการณ์ทั้งหมดที่มู่เฟิงต้องเจอในตอนนี้ มันคือการถูกโยนลงไปในกองไฟเลยครับ เขากลายเป็นผู้นำของคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังขวัญเสีย สิ้นหวัง จากการสูญเสียทั้งผู้นำและสัญลักษณ์ของเผ่า แถมยังต้องนำพาคนเหล่านี้อพยพไปตายเอาดาบหน้า ในดินแดนที่ไม่เคยมีใครรู้จัก โดยที่ตัวเขาเองยังสับสนกับตัวตนใหม่ ยังไม่มีทักษะการเอาชีวิตรอดใด ๆ เลย มันคือการเริ่มต้นเรื่องราวที่หนักหนาสาหัส และน่าติดตามมากจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตาเดียวที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา จากนักวิชาการที่ประสบอุบัติเหตุ กลายมาเป็นหัวหน้าชนเผ่าที่กำลังจะล่มสลาย นี่คือจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยปริศนาและภาระอันหนักอึ้งของมู่เฟิง ที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้
และแน่นอนว่า เรื่องราวก็ได้ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามสำคัญให้เราขบคิดต่อ ว่าไอ้เจ้าข้อมูลลึกลับที่ผู้อาวุโสส่งมอบให้ก่อนตายนั้น คืออะไรกันแน่ มันจะใช่สิ่งที่พลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ และที่สำคัญที่สุด นักประวัติศาสตร์ที่อาจจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอดีต แต่กลับไม่มีทักษะการเอาชีวิตรอดในป่าเลยแม้แต่น้อย จะนำพาผู้คนของเขาที่กำลังสิ้นหวังอพยพไปในดินแดนที่ไม่รู้จักได้อย่างไร
เส้นทางข้างหน้าของมู่เฟิงและเผ่าต้าเจียงเป็นอย่างไรต่อไปคะ เขาจะใช้ความรู้จากโลกอนาคตเพื่อพลิกวิกฤตนี้ได้หรือไม่ หรือความรู้นั้นจะไร้ค่าในโลกใบใหม่นี้ ถ้าอยากรู้คำตอบและร่วมแกะรอยเรื่องราวนี้ไปกับเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการเจาะลึกในบทต่อไปนะคะ